นี่ตรงนี้เพราะนั้นใครได้เนี่ยนะ มาตักบาตรที่ หนุ่มเมืองสิงห์เกิดที่นี่นะเออ หนุ่มหล่อเกิดที่นี่นะ ไม่ธรรมดาหรอก เอาว่า ผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาล จักรวาลก็มีมากมาย นับกันไม่ถ้วนเลยเขาเรียกว่าอนันตจักรวาล อืม มองดูแล้วเนี่ย ที่ที่ควรจะมาเกิดเพื่อสร้างบารมีนี่นะ อืมต้องสิงห์บุรีอ๋อ ต้องสิงห์บุรีเนี่ย เพราะว่าโอ้โหมีเยอะแยะเลยนี่นะ แผ่นดินนี้ มีวีรบุรุษที่ กล้าหาญ ที่ ทุ่มชีวิตพลีชีพ เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้เพื่อดำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา เอาไว้เป็นมรดกแก่ลูกหลาน และโลกใบนี้นี่เนี่ย ตรงนี้สำคัญเนี่ย ศึกบางระจันจ้ะ โอ้ยตอนมาเกิดเนี่ยเห็น แม่เล่าให้ฟัง เมื่อเป็นหนุ่ม รูปหล่อแล้ว ว่าโอ้ลูกต้องจำไว้นะ ตอนที่เกิดนี่นะ อือหือ ในบ้านเนี่ยมีคนเยอะแยะเลย แต่มาทราบภายหลังก็มีอยู่ก็สองสามคนมีไม่กี่คนเลย สองสามสี่ห้าอะไรเนี่ย เนี่ย อือหือ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย อยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ คนเยอะ แม่เล่าให้ฟังเลย บอกว่า รู้ไหม หนุ่มรูปหล่อมาเนี่ย ก่อนมาเกิดเนี่ยแม่ก็ฝันเออ ต้องมีฝันก่อน ก็ไม่ได้ถึงกับฝันหวานนะ ฝันว่าก็ไป ยืนที่ชายหาด กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย พอน้ำมันลดลง ตอนนี้ยังมีหาดทรายงาม งามงามกว่าทุกที่โอ้โห แม่นะไปนั่งเล่นตรงนั้นนะ แล้วก็อยู่ว่างๆไม่รู้ทำอะไร <laughs> ก็เลยเอามือคุยคุยทราย เพราะมีความรู้สึกว่าต้องมีสิ่งอะไรบางอย่างอยู่ใต้ ผืนทรายนั้น อืม ก็ เคลียร์ดูเออ เจอพระพุทธรูปเก่าเก่า เป็นสนิมสนิมเคลอะหมดเลยเนี่ย เห็นพุทธรูปแล้วทนไม่ได้ ทนไม่ได้ ต้องเอามาขัด อยากเห็นพระสวยๆโอ้โหนี่เนอะ นี่ ก็เลยมาขัดขัดขัด จนพระสวย พระพุทธรูปนั้น อ๋อ ลอยไปในอากาศ แล้วก็ จึงได้มาเกิดเนี่ย <laughs> แล้วลอยขึ้นไปพอลอยขึ้นไป โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นโอ้แล้วก็อะไรอีกนี่เยอะแยะเลย พอถึงมันคลอด เอ๊ะทำไมคนเต็มบ้านทั้งทั้งบ้านเราคนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อืม เสียงภาษาลาว อยู่รอบบ้านเลย แม้กระทั่งในบ้าน อือหือ คุ้นหูตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา แม่ก็ไล่ฟังว่า รู้ไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะเล่าให้ฟัง คนที่มาแต่งตัวสวยๆนะ มีทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยเหมือนภาพวาดข้างฝาผนังโบสถ์ เออ อยากไปดูไหมแม่จะพาไปให้ดูนี่นะเออ ไม่ดูเออ ใช่แล้วนี่คือการสร้างบารมีของเรา เออ แต่งเหมือนที่เขาวาดฝาข้างฝาผนังโบสถ์ เต็มบ้านเลย เต็มบ้านเลยเนี่ยมาช่วยกุลีจอทำนู่นทำนี่ พอคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะ คุณตาเนี่ย เอา ก็แบบภาษาแบบชาวชนบทอะนะเพราะเกิดตรงนั้นมันสงบดี เออแล้วมันร่มรื่นเย็นสบายริมน้ำโอ้โห <laughs> สบายสบาย อืม เอาสำลีมารองรับอืมกลัวจะเสียผิว รูปหล่อต้องถนอมกันหน่อย <laughs> แล้วก็มารู้ภายหลังว่า เออ เมื่อถามว่าใครมาเยอะแยะเลยเนี่ยถามคุณหมอนะอืม คุณหมอที่มาช่วยทำผ่าตัดเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็นะเขาจะน่าจะเรียกว่าอะไร สูตินรีแพทย์ใช่ไหม อืมแต่สมัยก่อนก็เรียกหมอตำแยเออ <laughs> ก็เอา ไม้ไผ่อะนะ ดึงควักออกมาโอ้เอาที่คมๆมาตัดสายสะดือ เนี่ยรู้สึกเสียวก็จนถึงปัจจุบัน <laughs> โอ้ เอาอย่างอื่นมั่งไม่ได้เลย เอาทองเธออะไรมาตัด โอ้ ไม่เอาเรียบๆง่ายๆมาตัดงั้นนะ ไม้ไผ่คมไผ่เฉือนเลยโอ้ ไม่ไหว ไม่งั้นเดี๋ยวจะผูกพันกับมารดามาก อืมบอก เราอยู่ในครรภ์มารดาท่านพอสมควรแล้วถึงเวลาต้อง มาเกิดสร้างบารมีเพราะนั้นชึบ เออตัดเนี่ยเรื่องมันก็มีอย่างนี้นะ พอเจริญวัยน้ำก็พัดบ้านไปเลย คล้ายๆว่าลืมความหลังซะเถิด ไม่มีความหลัง ต้องไปอยู่อีกที่แห่งหนึ่ง นี่แล้วผู้ที่จะหาที่ได้นี่นะ หาที่ในที่ อืมแค่บอกสเปคก็นั่งหลับตานิ่ง หาที่ได้โน่นต้องไปอยู่ตรงโน้น ไปอยู่ที่ไหน น้ำท่วมไฟไหม้ตัดถนนผ่าข้างบ้าน ผ่ากลางบ้านหมดเลย หมดเลยเนี่ย มันผ่าหมด แปลว่าไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ตรงนั้น โอ้ เพราะนั้น สิงห์บุรีนี่ เป็นเมืองมหัศจรรย์ น่าอยู่มากคนงามน้ำใจ ใบหน้ากริยา วาจาไพเราะอ่อนหวาน ไม่เชื่อไปดูก็ได้เออ แต่เดี๋ยวนี้ยังอ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เออยังอ่อนหรือหวานอยู่หรือเปล่า เนี่ยไอ้ที่เป็นเบาหวานทุกวันก็ เจอไอ้ที่อ่อนๆหวานๆเนี่ยนะ <laughs> โอ้ มันก็เจริญวัยอย่างนี้มานี่เนี่ย